สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โทรมาจุเอาสตางค์เจ้า
สวัสดีครับ เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์กะครับ
แม่นเจ้า เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โทรมาจุเอาสตางค์นะเจ้า
โทรมาหยังนะครับ
โทรมาจุเอาสตางค์
อ๋อ โทรมาจุเอาสตางค์
เจ้า ในบัญชีมีสตางค์นักก่อเจ้า
ก็มีบ่นักเต้าใดอะครับ
คนนี้เสร็จแน่ อันขอฮู้จำนวนเงินในบัญชีหน่อยเจ้า จะได้เอาไปตรวจสอบเจ้า
ตอนนี้มีอยู่ 600 ครับ
600 บาท
600 บาทก็ยังจะเอาอยู่กะครับ
เจ้า
ผมเก็บเอาไว้จ่ายค่าเทอม อันนี้ก็ยังบ่กุ้มเลยครับ
อ๋อ อ้อย อันขาดแหมเต้าใดนะเจ้า
ต้องจ่าย 2,500 ครับ ยังขาดแหม 1,900
โอ้ย ขาดนักเลยเนาะ
ก็นั่นนะครับ บ่ฮู้ว่าจะไปเซาะหาตี้ไหน ถ้าบ่ได้จ่ายค่าเทอมอะ ต้องเฮียนบ่จบแน่ๆ เลยครับ
เอาอี้บอ ตั๋วเอาเลขบัญชีมาหื้อปี้ เดี๋ยวปี้โอนสตางค์จ่ายก้าเทอมหื้อบอ
มันจะดีกะครับปี้
เออ บ่ต้องกึ๊ดนักเนาะ เอาเลขบัญชีตั๋วมา เดี๋ยวปี้จะโอนสตางค์ไปหื้อ 1,900 เนาะ
ครับ ขอบคุณนะครับ ปี้คนงาม